ด ข้าวโคตรพ่อโคตรแม่ ข้าว
ข้าวซุปเปอร์
ข้าวซุปเปอร์ ข้าวอิหยังวะ มันคือยังงามคักแท้
ข้าวมหากาฬ
ข้าวมหากาฬ
ข้าวซุปเปอร์ ข้าวมหากาฬ
บ่อย่าว่ามหากาฬได้ถ่อ พ่อกูลาวหวงกับภาษาบวชแค่พรรษาเดียวนึงไหม บ่ จะเอิ้นมหาคือได้ถ่อเว้ย
บ่แม่น นี่แม่ข้าวแม่ พันธุ์ข้าวแม่
เตี้ย
ปกติข้าว กข 11 ข้าว
เจ้าแล้วพ่อกูซื้อการเนาะ บัดนี้มาเอิ้นพ่อ ข้าวมหากาฬนั่นเลยเนาะ
โอ้
พ่อกูลาวบวชแค่พรรษาเดียว มาเอิ้นลาวเป็นมหาใน ลาวบ่ทันได้เรียนปริยัติปริยัติไปหยังปานนั้น
เนาะ
บ่ได้เรียนปานนั้น
หมายถึงข้าวนี่นะ ข้าวมันแบบใหญ่แบบ
ข้าวใหญ่ ข้าวงาม
มโหฬาร ข้าว
คือข้าวซุปเปอร์
ข้าวพันธุ์ประกวด
ข้าวพันธุ์ปัก ข้าวพันธุ์ปัก คือข้าวอันวังใต้วันเถาะ
ข้าววังใต้
ข้าววังใต้ ข้าว
โอ้ย หนักห่วงจนว่าอัน
นั่นล่ะ
แม่โกงโค้งน้อง
นั่นล่ะ ถูกต้อง
โอ้ย
นี่ล่ะ ตัวนี้กำลังสวยงาม
แม่น
กำลังสูงเพียงกันลับมับ คันจักหน่อยนี่ อันลมมานี่ ลมไปเล่าให้เขาปูสาดไว้เด้บัดนี้
ปูสาดเตียงไว้
บ้านปูสาดเตียงไว้
มันงามหลาย
หม่องนี้ห้องจงทางไว้ให้เจ้าปู่เจ้าไฮ่เจ้านาเพิ่น
ครับ
แต่ว่าจงไว้น่ะ แต่ว่าปลาเด้
ปลาครับ
ปลาขวัญ
พุ่น ปลาค่อใหญ่มัน
คือบ่แม่นว่าจงทางดอก คือมันเป็นทางปลาแหม
ครับ
คือปลาเบิ่งซะมันหลวมกันกับป่องนี่ล่ะ
แม่นครับ
มันโตใหญ่คัก คว้างปลาเด้นี่น้อง
อย่าว่า
อีหลี
ข้อยก็ฮู้จักอยู่ว่าคว้างปลา แต่ว่าปลาปกติมันบ่ใหญ่ครับ คว้างมานี่เด้พี่
เอา คือปลากูมันโตใหญ่แม่ มันเต็งเข้าไปเรื่อยๆ นะเลยวันเถาะ
แม่นปลาคือหมาล่ะ
<laughs> ปลา
ใหญ่คักแท้ โอ้ แต่สวรรค์เนาะ
ว้าย บ่ต้องห่วงเลย เพราะว่าอ้ายเฮ็ดนาเกษตรสมบูรณ์อยู่แล้ว
เอานาเกษตรอินทรีย์
เฮ็ดนาเกษตรอินทรีย์ เฮ็ดนาแบบซุปเปอร์
นาผสมผสาน
นาผสมผสาน ครับ เพราะว่าหญ้าจักว่าหญ้าจักว่าอีหยังแนวสมเกิดสมกัน
หญ้าไข่เขียดเกิด
เกิดปนกันนั่นล่ะ เขาเอิ้นนาผสม
นั่นล่ะ ทูอินวันเฮ็ดอย่าง สองอย่าง
นี่สวยงามนะครับ มื้อนี้มาตัดหญ้าครับ ตัวสีไปเอาตัดหญ้า ตัดขึ้นมาทางบนเด้อ ใส่เด้อ บอกกันโจอี้ขึ้นมาพี่นำ เอานี่ล่ะ งาม สวยงามมากนะครับ พี่น้องครับ ทุ่งนายามเย็นนะครับ ทุ่งนาแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ข้าวสวยงาม ข้าวใหญ่คักนะครับ ฮวงใหญ่ฮวงงามอยู่ ใส่ปุ๋ยทีเดียวตรงนี้นี่ ว่าสิใส่พอสองเทื่อบัดนี้ มันบัดตั้งท้องตั้งมันก่อน มันบัดใหญ่ก่อน งามอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งบัดสี บัดสีออกมาจักสิได้จักสอบ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยินว่าผู้นาใกล้ชิดติดกันเพิ่นก็ถามอยู่ พอเฒ่านั้นลาวอยู่หำเมียลาวถามว่าหั่น ลาวว่าอั่น โอ้ ให้ขอข้าวปลูกนำจักสามสอบนะพ่อนะ เอา บอกอยู่นี่ข้อยเฮ็ดข้าวมาไว้แต่กินเจ้าของนี่ ข้อยบ่ได้เฮ็ดมาข้าวมาไว้แต่คนขอกินปานนั้นเด้ว่าซั่นดอก ข้อยบ่ได้เฮ็ดโรงทานข้าวเด้ว่าซั่นดอก อันอยากได้อีหลีก็มาเปลี่ยนเอา คือข้าวข้อยมันเป็นข้าวใหญ่ข้าวงาม กว่าข้าว กข.12